สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft นะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่น Survival กันนะครับ ซึ่ง Survival วันนี้มันเป็นอะไรที่เศร้ามาก ก็คือผมถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปสักพักหนึ่งแล้วจนสร้างบ้านได้ประมาณนิดนึงครับ ก็คือเปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ของมันก็จะค้างอย่างงี้นะฮะ แต่ไปปุ๊บ แบตแม่งลดเหลือ 15% แล้วมันก็ปิดอัตโนมัตินั่นแหละครับ อาหารก็น้อยแล้ว ซึ่งผมมีดาบผมก็จะมาฆ่าไอ้นี่ต่อ ก็คือผมจะเอามารีวิวให้ดูเหมือนกันนะครับ สักประมาณไม่ถึง 15 นาทีนะ คลิปผมอัพไม่ได้นานมากนะครับผม อ๋อ ถ้าใครดูน่าเบื่อก็ <laughs> ไม่ว่านะครับ ปิดไปเลยก็ได้ครับ แต่ตอนหลังๆมันจะไม่น่าเบื่อละ เพราะผมจะมีอะไรทำละ แต่ตอนเนี้ยกูฆ่ามันให้ได้ก่อนเนี่ย โอเค ครับผม ไป กลับบ้านเฮามีถ่านอยู่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวค่อยขุดถ่านให้เสร็จกัน ยังมีเยอะเลย อือหือ บาน รวยแล้วมึง ปัดต่อ โอ้โห ยังอีก ยังมีอีก หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว คราวนี้นะสิ จะทำยังไงกับไอ้นี่ดี หินกบไปก่อน 2 อัน เอานี่มา นี่มา โอเค น่าจะได้ น่าจะพอ กบมาให้มอนมันเกิดนะครับ ง่ายๆ ไป จุบ ดินมา ดินนี่คือกบตรงนี้ โอเค อ๋อ นี่ไงเจอละ อันนี้ก็ เอาหินมาหน่อยนิดนึงนะ ยังไงมึงก็มีใช้ตลอดชาติอยู่แล้ว บ้านผมก็อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะผมเล่นแบบนะ คงต้องเข้าใจนะครับ มาคราวนี้เราก็จะมาทำอะไรดีวะ ขุดเหมืองก็มันก็น่าเบื่อไปเนาะ หรือว่าเอาแบบทำฟาร์มไหม โอเคมา ทำก็ทำวะ เอาดาบเก็บไปเลย เอานี้เก็บไปด้วย ถ่านเก็บไปด้วย เอาเนื้อมาก่อน เอาเนื้อมา กูหิว โอเค ทานไป เอาแล้วเนื้อ เอาเนื้อทำไมย่างไม่ได้ล่ะครับพี่ อ้าว ไอ้นี่ สวยละ มันบั๊กเปล่าวะ เอาใหม่ดิ โอเค เนื้อหมูบักกินซะอย่างเงี้ยก็ได้อะ ไม่แคร์ โอเคอิ่มเหมือนกัน ไปหาวัวนู่นเยอะมีเยอะบอกเลย ครับนี่ ถ้าจะถามว่าผมจะทำฟาร์มตรงไหน ผมบอกเลยครับ <laughs> เอาง่ายๆไปก่อนท่านผู้ชม อย่าไปยากมัน อย่าไปยากสำหรับมันเว้ย เดี๋ยวนะ โอ้ไปงูงูฉกตายกูจะขุดเหมืองในใต้ดินให้แค่เหนื่อยทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะทำเป็นบ้านข้างล่างก็ได้โอ้ เครียดละ โอ้ ประมาณนี้ก่อนนะ ขุดหนึ่ง ทำไปตรงหน้าเหมืองเนี่ยแหละกลัวไม่ต้องกลัว นี่ทำหน้าเหมืองแม่งเลย นี่นะนี่เลยครับนี่โอ้โหหน้าเหมืองซอมบี้ออกมามึงเอ้ยรู้เรื่อง เนี่ยทำจนกว่ามันจะมีหินอะ นั่นแหละ น้ำโดนมด นะฮะ ตรงนี้ให้มันกระโดด ยากหน่อย เคลียร์พื้นที่ฮะ ไป โอเค นะครับตรงนี้ หมดเหลือเฟือเลยท่านผู้ชมข้าว ไปตอนนี้แหละ ไปขุดกัน หาซีดมา หาซีดหาซีดซีดอยู่ไหนวะ ซีดยอ โอ้โหมึงจะไม่ให้กูเลยใช่ไหมเนี่ยมีแค่2อัน3ละ โอ้ยมึงให้ยากจังเลยมึงก็งกจังเลยนะไอ้ย่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวบอกท่านปะแอบอย่าพูดอย่าพูด คนนี้เขา ดุ <laughs> อย่าพูดครับเดี๋ยวพูดแบบตำรวจมาปุ๊บผมโดนเลย <laughs> พูดเล่นนะไม่มีอะไร อย่าลืมไปซะลืมไปซะอย่าไปคิดถึงมัน นะฮะ นี่อะไรเนี่ย บ่อน้ำนี่ก็เหมืองโอ้โหลึกด้วย ลึกด้วย นี่ไปก่อนกัน โอเค9อันยังไม่พอครับน่าประมาณชุดหนึ่งอ่ะโอ้โหนี่ก็เหมือง โอ้ยเลวีนปะวะโอ้โหไม่ใช่เลวีนแต่มันลึกมากมึงอย่าผลักกูนะไก่ กูไม่ให้อาหารมึง โอเคครับ แค่มากี่นาทีเนี่ย ใช่มาเถอะ เดี๋ยวผมทำฟาร์มอะไรเสร็จแล้วผมจะ ลงไปสำรวจเหมืองแล้วก็จบคลิปก่อนนะครับผม อาจจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเครื่องผมรับได้แค่นี้นะ อีกอย่างมันลง YouTube ไม่ได้ด้วยเป็นอะไรไม่รู้ นะ ถ้าใครรู้ก็บอกผมทีนะ โอเค 20 ละไป 21 ละ กลับบ้านเรา เก็บนี่อีกอันหนึ่งไป เหลือเฟือเลยท่านผู้ชม ทำฟาร์มอะไรได้เรียบร้อย ไปเลยเนี่ย ตอนเนี้ย <laughs> วางกันมา เอ้ย ยังไม่พออีกนะฮะ โอ้โห นี่ยังไม่พออีกเหรอ โอเค ถือว่าเอาฟาร์มครบก่อนแล้วกัน ค่อยจบคลิปเนาะ จะได้ยาวๆหน่อย เอ้ย อย่ายาวๆหน่อย เออ อย่าตกเลวีน เอ้ย ไม่ อย่าตกเบืองแล้วพี่ เดี๋ยวนะ โอเค ได้ละ อู้เดี๋ยวพี่ตัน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  ร้องเสียงแหลมเลย โอ้ อู้หูมันยังตามไม่เลิกมันยังตามไม่เลิก ไปเลยอุ้ยวิ่งไม่ได้ชิบหายละ ต่อยหอ แหมไม่ได้แดกผมหรอกพี่ตันเลย มันยังเร็วไปล้านปีพี่ตันที่จะยิงผมนะ <laughs> บอกเลย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใช่ไหม 1 2ยัง ยังอีกยังอีกยังอีก ยังอีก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 ยังยังยัง โอเค2แล้วผมก็จะได้แต่ละอย่างนี้ นะครับท่านผู้ชมก็เข้าใจนะครับ skeleton อยู่ตรงนู้นนะ โหผมจะบอกว่าชาวนาเขาทำนาลำบากมากนะครับผม ขนาดผมในเกมนั้นเนี่ย ตัวอะไรวะ ไอ้นี่ เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยว มันวิ่งเร็วผมจำได้ ไอ้นี่มันไม่เบา โอ้ตรงนู้นก็ซอมบี้นะ จะเอาไงมา มา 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 เอาเนื้อซอมบี้มา เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกเหมือนมีใครมาตุยหลังเดี๋ยว ยิบ ยังไม่มี กดต่อไป โอ้โหรู้สึกว่าอันนี้ได้เยอะท่านผู้ชม อันนี้ได้เยอะต้องเอาอันนี้ขุด โอเคครับ เข้าใจละผมตรัสรู้ แล้วนะฮะหรือเปล่าวะ หรือเปล่ามันโอเคได้ละถือว่าได้เร็วกว่านะครับ มันถอนรากถอนโคนไง เดี๋ยว10ละ10ละกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เคลียร์บักกลับบ้านเล่นซอมบี้มาหนึ่งอัน กินก่อนแล้วกัน กินแล้วก็วิ่งเข้ากลับบ้านเลย ไปแล้วกูไปแล้ว Enderman ด้วยโอ้โหมึงอย่ามาทุบบล็อกบ้านกูนะ เอ้ยอย่ามาโดบล็อกบ้านกูนะ ไปเร็วเร็วเร็ว วาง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  เข้าไปในบ้านกันโอเคเกือบละ ครับ ไป เฮ้ยชิบหายลืมไป เอาทองปักก่อน มานี่มานี่ ปักนี้ในบ้านหนึ่งอันปักตรงนี้แล้ว โอ้โหเอาซะ slow life เลย โอเคไป เอาตรงนี้ด้วยอีก2อัน เสร็จ บ้านของเรา โอ้โห มึงไม่คิดจะมีแกะให้กูเนี่ยเหรอ โอเคผมไปตัดอ้อยกันก่อนนะเมื่อกี้ผมจำได้ว่ามันมี แล้วก็มาแพร่พันธุ์ไอ้ทุย แมงมุมอย่านะแมงมุม อย่ามากระโดดใส่บ้านผมนะ เดี๋ยวต้องโอ้โหต้องผ่านไอ้2ตัวนั้นอีก ซึ่งมันรู้แล้วไอ้ซอมบี้อ่ะ เดี๋ยว มันยากลำบากแสนเข็ญขนาดนี้ โอ้ย เอ้ยนั่นไงกันกูว่าละ สวยละจะตายไหม ผมว่าตายนะ นั่นไงมันเห็นแล้วรีบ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 ด่วนจีไปที่นี่ด่วนจ้าเร็ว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 รีบปั่นเกียร์หมาแล้วมึงเอ้ยปั่นเกียร์หมาเดี๋ยวนี้เร็ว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 ขึ้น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  โอ้โหเดี๋ยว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 ปั่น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 สองก็ปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นวิ่งไม่ได้อีกชิบหายแล้วโอ้ย ลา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 ไอสัตว์เดี๋ยวคนหนึ่งเขาคิดว่ากูเป็นบ้านะ โอ้ยเร็ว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 มันตามมาไหมไม่ตามใช่ไหม โอเคไป ใช่ไหมแน่นะจ๊ะ เนี่ยมันโอ้โหมันอยู่นู่นโอ้โหมึงดักซะหน้าบ้านเลย บ้านกูไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า มึงนี่ก็อะไรเนี่ยฮะ อะไรมึงเนี่ยเดี๋ยวกูไปเอาดาบก่อนมึงรออยู่นั่นมึงรออยู่นั่น มาไอสัตว์มา มาเนี่ยมึงเอามาเลยมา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  เฮ้ยปลูกอันหนึ่งแหละมาต่อจุ๊บตกโอเคปลูกอันหนึ่ง โอเคมาต่อจุ๊บไม่ตาย เวล2แล้วจ้า ปลูกมันตรงนี้แหละ เดี๋ยวขุดนี่ก่อน โอเค ปลูกมันตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม ปลูกมันตรงนี้แหละอ่ะปลูกเข้าไปปลูกโอเคครับ เอ๊ะ มึงไม่ได้โดบล็อกออกไปใช่ไหม ใช่ไหมมึงบอกมาที ทำหน้าบ้านตรงนี้ให้มัน โอ้ย โอเคตรงนี้ละ โอเคครับก็ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมจะทำเป็นซีรีส์เลยแหละนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะ โอเคครับก็ไว้พบกันใหม่ครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ sub แชร์นะครับ ไอแชร์นี่ก็แชร์ในเฟซก็ได้ครับแล้วแต่คุณเลยครับแต่แชร์ในเฟซจะดีกว่านะในเพจคุณก็ได้นะครับโอ้เพจนี่ยิ่งดีเลยนะครับถ้ามีคนถูกใจเยอะก็ดีเลยนะฮะ คลิปผมจะได้ sub ขึ้นสักทีนะฮะ แล้วก็อย่าพิมพ์ด้วยนะว่าฝากกดไลค์คนนี้นู่นนี่นั่นนะฮะ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะ โอเคเอาจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ <sighs> ฝันดีครับผมตอนนี้ผมแคสตอนคืนนะฝันดีครับบ๊ายบาย